เกี่ยวแม่เฒ่าป้าข้อยผู้อยู่บ้านเวียงเพิ่นไปลำเบิ่ง ไพ่พิษ
อ๋อ เพิ่นไป ลำเบิ่งหมอเบิ่งนี่บ่
แม่น
อ๋อให้ไปหาหมอธรรมสิบ่ และเพิ่นว่าเกี่ยวกับผี เพิ่นว่าจั่งใดอีหล่ะ
เพิ่นว่าผีร้าย
ผีร้าย
ร้ายและร้ายไพ่เดะซะ มาแล้วบ่อยู่ซื่อๆเฮ็ดมาเริ่มเติมต่ำแล้วเขาร้าย
ร้ายไพ่ ร้ายไพ่คนใด อัน
เมียน่ะบ่าวข้อยหั้นแหละ
อ
บ่ได้แล้วค่ะโตมาแต่วัดมหาโชคนี่ซุมข้อยกับน้าสาวผู้สุเตี้ยแขวนมือเดียวลงเลย
ื มเพิ่นร้าย
ถอดออกแล้วก็ เอาไปให้บอก มันบอกน้าสาวเอาไปทิ่มแต่ว่า
ให้ไป อ่า
บ่แขวนแต่ว่า
บ่แรกก็คือทั้งน้องปลา
เป็น
ถือพระบ่ได้
พระบ่นี่ล่ะเป็นจั่งใดก็เป็นแบบใด
แม่ น้องปลากับน้าสาวนี่คือแขนพระบ่ได้
แม่น
ห่วย เอาเลย
คำเห็นพระเท่าใดแล้วข้อยอันนั้นแหละแบบพระที่เขาห้อยใส่คอ บางทีตอนนั้นก็ตอนยังน้อย ก็บ่น้อยปานใดอายุ12ปี แม่เฒ่าเพิ่นเอาพระมาให้แขวนแขวนมื้อเดียวตอนแลงก็ได้ถอดบ่สำบาย
เป็นหยังเนาะ
มันถือบ่ได้
ว้าพี่น้องเอ้ยเนาะ
เป็นอีหยัง
มาอีกมื้อนี้รถมีป้ายมีหยังบาดนี่เนาะ ป้ายหยังเด้
ไปข้างในไปติ
นี่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่านเบิ่งก่อนเด้อ พี่น้องเอ้ยมีตัวหนังสือคักแน่บาดนี่เนาะ เพิ่นเขียนว่า กินแล้ว ถิ่ม บ่อนนี่ หยังว่าตัวนี้
ทิม
ถิ่มบ่อน ถุงบ่
เบิ่งบ่สิอ่าน
ตัวนี้อ่านถูกอยู่ตัวนี้แต่ว่าแถวเทิงนี่นะ
อ่านได้บ่ อ่านถูก ทิมบ่ถูก บ่
อ๋อ
ทิมบ่ถูกนอน
นอน
เช็ดบาดนี้
นอนหำหำ
หำปง
หำโป่ง <laughs> ถิ่มบ่ถึกนอนหำโป่งเป็นหยังเด้หำโป่งโอ้ยเนาะ
เอ้า หำโปง
เออ บ่แบบว่าเฮา ถิ่ม บ่
ทิมบ่ถูกว่า
ถูกเนาะตัวนี้มันหยังซะ
นอนหำโปง ทิมแล้วน่ะ
เอ้ยถิ่มเนาะถิ่มบ่ถูก
นอน
นอน
หำโปง
หำ
โปงแม่นนี่สระโองเนาะไผเขียนเนาะสระโองสระโองปอปุง
<laughs> โอ้ย ปง ปงซื่อเนาะ
ปุงอันนี้นะ นี่สระโองมันมีสระโอนำนี่ปุง
พี่น้องเอ้ย โธ่เนาะ
เนาะ
เอา ครับทักทายสบายดีเด้อเนาะพี่น้องเอ้ยสบายดีเบิดสุกูสุคนเนาะมื้อนี้ก็เดินทางขึ้นมาทางบ้านนาแพกเด้อพี่น้องเด้อเนาะ บ่ได้มา 2-3 มื้อพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เนื่องจากว่าเมื่อวานนี้ก็ไปเวียกทางสวรรค์พี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็ช่วงมื้อนึงนี่ก็ทางเมียวอต้าเพิ่นสามีอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะคลอดลูกพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลย อยู่เป็นหมู่เป็นคู่กันก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะก็ตอนนี้เพิ่นก็โอเคแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่ว่าช่วงตอนค่ำๆแลงๆก็สิแวะเยี่ยม ถามเพิ่นคือเก่าแล้วก็จังสิกลับบ้านพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนช่วงตอนนี้ก็ทางวอต้าเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ไปเวียกพี่น้องเนาะตอนนี้นะผู้ใดเท่า โอเคผู้ใดจังได้ไปเวียกปกติคือเก่านั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็เดินทางมา กระทั่งบ่จิตเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเนาะสองคน
พี่น้องสบายดีเด้
พวกเฮากายมากินเนี่ยเห็นคือจังเห็นบ่เวียดเนาะ
อ บ่เวียด บ่เวียดกับเมีย
ขึ้นมาเยี่ยมยามถามข่าวทางน้องปลาเพิ่นก่อนเนาะเห็นว่าบ่สบายเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ยเนาะเห็น หลายคู่หลายคนเพิ่นเอาลงไปรถป้าโธ่ว่าคือไห้คือหยังคือทึกนึกน้องเขาว่าซั่นเนาะมันเป็นหยังอีกเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ไปเดี๋ยวเฮาเข้าไปหาน้องปลาเพิ่นก่อนเนาะแนมไปคือยังเห็นเกิบเพิ่นอยู่อะนะ พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวซื้ออันนี้มาต้อนเพิ่นคือกันได้พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นบ่สบายนี่กินนมเปรี้ยวนี่ไล่อยู่บ่จิต
เปรี้ยวพอ
ได้บ่
ว่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ได้อยู่ดอกหว่านมเปรี้ยวเนาะ
ขนม ขนมแบ่งกันพี่น้องเอ้ยเนาะ น้ำ ว่าใส่คอแห้งขออนุญาตกินน้ำก่อนเด้อบ่จิต
เดี๋ยวไปซื้อมาให้น้องปลาจัง
<laughs> ซื้อแต่นมไปแล้ว น้ำบ่ได้ซื้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
เพิ่นนอนอยู่เนาะทางน้องปลาเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ย
เป็นจังไดเด้เนาะ อากาศร้อนพี่น้องเอ้ย ไปบ่จิต
ไปนำบ่ไปจิก็ได้
ไปเนาะจับกล้องข่อยแหน่
ไปเนาะ
<laughs>
มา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 ไป
มิดเนาะมื้อนี้เนาะนึกว่าทันบ่ฮอดเวลาบ่
ยัง
แต่ว่าก็ยังสินั่นคือเก่าอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ
ยังสิมาอยู่
เพิ่นยังสิมาอยู่แต่ว่าเพิ่นสิมาช่วงแบบตอนค่ำๆแหน่ให้มันแบบว่า เย็นเนาะ
แม่
อากาศเย็นแน่นะ พอโตบ่จิตเบิ่งแหน่
เป็นเบิดแล้วติ
เนาะ ยังรอเบิ่งก่อนบ่
ฮะ
ยังรอเบิ่งก่อนบ่
แล้วก็รอแหละ
เนี่ย มีเหล็กอีกแล้วบ่จิตเด้ มีเหล็กมีบล็อกมีแห่มีทรายมีเสาบัดนี้เนาะ โอ้เหล็กก็มีแต่เส้นใหญ่ๆนี่พี่น้องเอ้ยพวกนี้ ฮะ อุ้ยตกใจแล้วข่อยกันเนาะมันมาไม่รู้อ่อนนะวะ
โอ้เนาะย่างไว้ก่อนนะ
พอจักเส้นอันนี้พี่แค่ดิ
หลายเนาะ
พอโต เด็กคานบ่นี่ ใหญ่ดีเนาะ
เทคาน
พอเส้นแพงได้สำเนียงนี่มวยเส้นละแสนพุ่นบ่นี่ พอเด็ก
เป็นย่านมันมี
เอาดีได้บ่จิตเด้ เด็กใหญ่ดีนี่นะเด็กคานนี่นะ เด็กใหญ่เด็กใหญ่ บล็อกพี่น้องเนาะแล้วก็มีเสานี่เพิ่นมาส่งมื้อใดเด้เนาะ
ส่งเด้ตอนนี้เตียงเอามาเด้
เสาบ่เตียงบ่
แม่น
จักเสาก่อนนี่ เบิ่งอ่ะ
2 4 6 8 10 12
คือเห็นเพิ่นวัดได้เมื่อวานนี่เนาะ เห็นเพิ่นวัดเพิ่นแท้ก็ได้บ่จิตเด้ อ๋อ 2 4 6 8 10 12 12เสาเนาะ
สองเสา
โอ้ยหน้า15อย่างดีเลยพี่น้องเอ้ย เสาบักใหญ่
สุดยอดเนาะ มีหินมีทรายถือว่า อาจจะสร้างแล้วบัดนี้เนาะ
ค่าสร้างบ่
อืม
งบเพิ่นพอเบิดแล้วบ่หรือว่าจั่งใดเนาะ อันนี้บ่ฮู้เด้อพี่น้องเด้ออันนี้บ่แสนบ่ฮู้เด้อว่า งบเรื่องเฮ็ดเรือนในชานเพิ่นนี่พอบ่เดี๋ยวเราไปถามน้องปลาเพิ่นเนาะ
เป็นอาการเนาะ
ว่าเพิ่นฮู้บ่โอ้สวน
ที่เกิดที่เก่า
น้ำก๊อกเพิ่นก็แล้วแหละเนาะ มีงัวต้องเต็งเข้ามาได้พี่น้อง น้องปลาเฮาเป็นจังไดเด้เนาะ เห็นเกิบเพิ่นอยู่ได้พี่น้องเนาะ น้องปลาเอ้ยอยู่บ่ อ๋ออยู่เนาะ <laughs> ขออนุญาตขึ้นในเด้อ ไปพี่น้องเนาะ โธ่ บ่ฮ้อนบ่อีล่ะ โธ่พี่น้องเนาะ บาดเสียวแถวๆนี้แหละอันนี้เนาะบ่จิต
อืม
ป้าโธ่อากาศร้อนพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีเด้อ เนาะทางน้องปลาพี่น้องเอ้ย เห็นแต่ในคลิปเนาะ ให้กระปึกกระปะอยู่เมื่อวานนี่เป็นจังไดอีล่ะดีขึ้นนะบ่มื้อนี้
ดีขึ้นแล้ว
ดีขึ้นแล้วเนาะเป็นหยังเกาะเมื่อวานนี้ฮะ
ปวดหัว
ปวดหัว โอ
แม่น
้ ปวดหัวเพิ่นว่า อุ้ย เหยียบโทรศัพท์บ่
เห็นแล้ว
บ่แม่นเนาะ
บ่แม่น
<laughs> เขตเพิ่นบ่ ฮ้อนแท้อันนี้เนาะ เอาซื้อนมมาต้อน
โดย
กินได้อยู่แล้วว่านมแบบนี้
ได้
ได้เนาะ
โดย
เป็นนมเปรี้ยวพี่น้องเนาะ
ขอบใจ
ขนมห่อหนึ่ง
โดย ขอบใจ
<laughs> โธ่ มื้อนี้ยังบ่มีไผมาหาบ่มื้อนี้
มีสองคน
ไป
มีสองคนแล้ว ไป
เขา จักไผลืมแล้ว
บ่เจอครับ
แม่นบ่เวียดบ่แม่น
อือ
อืม
มามีผู้มาหาแล้วมื้อนี้เนาะ โธ่ทางอันบ่เตียงเพิ่นก็ว่าเพิ่น ขึ้นเหนือแล้วบ่จักเนาะ
เห็นบ่
เพิ่นมาบ่วานนี้อีหล่ะ
เพิ่นขึ้นแต่เมื่อคืนนี้พู้น
โอ้ขึ้นแต่ตอนคืนนี้พุ้น
อืมเห็นเพิ่นแต่งอยู่เมื่อวานนี้ขึ้น
อ๋อขึ้นเหนือเนาะเป็นจั่งใด๋ถ้างบอันเฮ็ดเรือนได้ไสล่ะเพราะมัน ยังขาดยังนำแน่
บ่รู้ว่าข้อยนอนหมดมื้อเลยวานนี้
วันนี้นอนเลยมื้อนี้
มันบ่ฮู้หยังเลยเนาะนอนเบิดมื้อเลย
บ่ได้ไปหมอบ่มื้อนี้
<laughs>
ไปแต่ในสุขศาลาในบ้าน
ไปแต่สุขศาลาติ
ปวดหัวติ เป็นหยังเนาะ อยู่ซื่อๆก็ปวดขึ้นมาเลยบ่
แม่นล่ะ
อืม เนาะ
ปวดหัว
เดี๋ยวนี้ใครแน่ๆเดี๋ยวนี้
ให้จะนอนอยู่นี่จะนอนอยู่นี่บ่ค่อยนอนอยู่นี่บ่
น้าบ่าว
น้าบ่าวบ่
แม่น
มาเผาของผมเลยเนาะ ใจน้องไปนอนนี่บ่ได้เนาะ
<laughs> จักหน่อยก็ได้เฮือนใหม่ดอกเนาะอาเจียงเพิ่นแจ้งหยังในใช่ละแจ้งเรื่องงบไปเฮือนนี่หยังก็มีเป็นบางอย่างบ่หรือว่าใด
ข้อยบ่รู้
บ่ได้ฮู้หยังเลยเนาะ <laughs> เอาบ่เป็นหยังดอกจ้าพี่น้อยเนาะเพราะว่า FC ผู้เพิ่นติดตามเพิ่นก็สิคือสิฮู้อยู่ดอกเนาะบ่จิตเนาะ
อืม
ท่านใดที่ว่าติดตามเบิ่งเครื่องของเนาะ
อืม
ถ้าว่ายังขาดเดือหยังก็สมทบกันเข้ามาพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ได้แล้วเนาะเป็นเสาเป็นแร่ทรายเหล็กเนาะ
เป็นเด็กเป็นชาย
แล้วก็บล็อก ยังปูนบัดปูนได้แล้วบ่ปูน
ได้แล้ว
ปูนมีแล้วปูนเนาะ
ปูนก็มีแล้วปูน
เออปูนนี่มี
แต่ค่าชุงค่าช่างเขาพร้อมเด้
ค่าสร้างอยู่บ้านนี่ก็โอ้เนาะการสิถามน้องๆเพิ่นก็ว่าบ่ฮู้อีก
อืม
ฮู้อยู่บ่อีกล่ะ
นอนมาแต่ซักยาแล้วก็นอน
นอนอย่างเดียวเลยวันนี้
แม่น
ผู้ใดมาก็นอนอย่างเดียวเลย <laughs> โอ้ยบ่ตีเพิ่นได้พี่น้องเนาะเมื่อยเนาะอีหล่ะเนาะ
เมื่อย
เฮาได้นอนพักผ่อนแล้วก็มีแรงแล้วบัดนี้แต่ว่ากินยาแล้วเนาะซักยาบ่วานนี้
ซักยา
บ่แม่นให้ย้านซักหมอซักยาบ่จักบ่
บ่
<laughs> ย้านบ่
บ่ยาปานใด
โดยคือว่าหมูตอกหมูแตกบ่ได้บ่
แม่น
อ้าว
แตกเลย
เป็นจั่งใดคือแตกน่ะดูดมือบ่
แตก หัวบักคำไผหมูมันตำไม้มันก็เลยแตก
อ้าวเนาะ
ฮะหัว
ไปได้ก็
บ่าวคำไผเพิ่นเฮ็ดให้หัว
เฮ็ดหัว
แม่นแล้วก็หมูข้อยหิ้วหมูย่างหมูสิย่างมาพี้แล้วหมูไปตำต้นไม้หัวหลาย
เออหัวลาย
อ๋อเพิ่นหัวลายอะไรเงี้ยถือหมูมานำแล้วก็ย่างตามต้นไม้
เจ้าบ่ถือ อ่าเตอได้เท่าไรบาท
1,600,000
โอ้เนาะบ่มีแล้วบ่บัดนี้บ่เลี้ยงอีกบ่
เลี้ยงคือเก่า
เลี้ยงคือเก่า
ผู้เฮ็ดในหัวได้สิซื้อมาใส่
ซื้อ เออ ซื้อตัวใหม่มาแล้วบ่อีหล่ะ
ยัง
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้โหไวอยู่เลยเนาะ
อืม
จักมื้อก็ให้ได้
ประมาณ5มื้อ
ประมาณ5มื้อว่า5มื้อได้ล้านปลายล้านหกเนาะว้าโตถือว่าไวอยู่เลยเนาะบ่จิตเนาะ
แม่นๆ
คือว่าแล้วก็มีหลายคู่หลายคนพี่น้องเอ้ยเนาะที่ว่ามาเยี่ยมมายามทางน้องเพิ่นเนาะก็ย่อยผู้ละเล็กผู้ละน้อยซอยน้องเพิ่นก็ไวพี่น้องเอ้ย
ดีใจ ดีใจนำแหละ
เป็นนำหยังเกาะเพิ่นว่าปวดหัวคือว่าเห็นในช่องไปเกาะพี่น้องเอ้ยคือว่าเกี่ยวกับเรื่องผีเรื่องช้างบ่มันมีอยู่บ่เกี่ยวกันอยู่บ่กับอันน่ะปวดหัวกะ
เกี่ยวแม่เฒ่า ป้าข้อยผู้อยู่บ้านเวียงเพิ่นไปลำเบิ่ง
อ๋อ
ไพ่พิษ
เพิ่นไปลำเบิ่งหมอเบิ่งนี่บ่
แม่น
อ๋อให้ไปหาหมอธรรมสิบ่ และเพิ่นว่าเกี่ยวกับผี เพิ่นว่าจั่งใดอีหล่ะ
เพิ่นว่าผีฮ้าย
ผีร้าย
ฮ้ายและฮ้ายไพ่เด้ซะ มาแล้วบ่อยู่ซื่อๆเห็นมันเริ่มเติมต่ำแล้วเขาฮ้าย
ฮ้ายไพ่ ฮ้ายไพ่คนใด
เมียน่ะบ่าวข้อยหั้นแหละ
เพิ่นฮ้ายไพ่มาอ้าวบ่ได้บอกเพิ่นบ่ใช่บ่ได้แบบว่า ครอบบอกครอบหยังบ่
ครอบก็แบบน้าสาวข้อยบ่อยากเว้านำดอก
เป็นแนวนั้นอันนี้เนาะ เพิ่นไปรำไปหยังเบิ่งว่า เพิ่นฮ้ายแต่ว่าเรายอมแล้วเนาะ
ยอมแล้ว
แต่งขันยอมแล้วเนาะ
แม่นถ้าเฮ็ดอีกบัดนี้ฮะ ไพ่นี่ก็สิได้เมืออยู่เรือนเองพู้นแหละเบิ่งนี่
เออ โอ้เนาะพี่น้องเอ้ย แต่ย้านอยู่เด้บัดนี้ก็เนาะ
ขึ้นต่ำดิ
บ่เกี่ยวกันแล้วว่ากับเราสิรุดที่รุดทางเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานนี่บ่เกี่ยวกันแล้วว่าเนาะ ก็เรื่องไปซี่เนาะพี่น้องเนาะแบบว่าสิว่าจั่งใดนะเนาะแบบว่ามันก็มีแต่ใดอะไรพี่น้องเนาะแต่ว่า ก็ เฮาบ่เชื่อก็บ่ให้ลบหลู่ซี้นะพี่น้องเนาะเพิ่นก็
FC เพิ่นจักอยู่พี่น้อง
แม่นแม่นแม่นก็เฮา จักสิว่าจั่งใด <laughs> บ่จักเนาะจักสิเว้าจั่งใดอะนะ มันก็มีอยู่เนาะ
ระวังเอาแหละบัดนี้ก็ได้เนาะ เห็นอาการเมื่อวานนี่ก็
แต่ย้านเลยเนาะ
ย้านก็สิว่าเอ้ามันคือเป็น
อ้าวน้องปลาบ่สบายอีกแล้วบ่วะ
คือว่ามีของดอกของดีบ่คือ
พระก็ถือบ่ได้แล้วพระโตมาแต่วัดมหาโชคนี่ซุมข่อยกับน้าสาวผู้สุเตี้ยแขวนมือเดียวลงเลย ถอดออกแล้วก็เอาไปให้บอก น้าสาวเอาไปทิ่มแต่ว่า บ่แขวนแต่ว่า
บ่แรกก็คือทั้งน้องปลา
เป็นเป็นพระบ่ล่ะเป็นจั่งใดก็เป็นแบบใด
ถือพระบ่ได้
น้องปลากับน้าสาวนี่คือแขวนพระบ่ได้
แม่น
ห่วย
คำเห็นพระเท่าใดแล้วข่อยอันนั้นแหละแบบพระที่เขาห้อยใส่คอ บางทีตอนนั้นก็ตอนยังน้อย ก็บ่น้อยปานใดอายุ12 ปี แม่เฒ่าเพิ่นเอาพระมาให้แขวนแขวนมือเดียว ตอนแลงก็ได้ถอดบ่สำบาย
เออเป็นหยังเนาะ
มันถือบ่ได้พระ
ເອົ້າ ຢູ່ບ້ານນີ້ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຖືແບບສາສະໜາພຸດບໍ່ໃຊ່ນະ?
ຖືຢູ່ ແຕ່ຊຸມຂ້ອຍກັບນ້າສາວຜູ້ຊື່ເຕ້ຍຖືພະບໍ່ໄດ້ເດ້. ສອງຄົນຊຸມຂ້ອຍຖືແລ້ວກໍມີແນວເປັນໂລດ.
ໂອ້ ເປັນຫຍັງເນາະ?
ບໍ່ຈັກສາເຫດເກີດຫຍັງເດ້ ສຳລັບບໍ່ຈິດຍັງຫ້ອຍຄໍຢູ່ນີ້ແຫຼະ.
ຢ່າໃຫ້ນ້ອງປາເຮັດໄດ້ເນາະ.
ເນາະ ບໍ່ໄດ້
<laughs> ເອີຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ບໍ່ໄດ້ກະເຮົາກະໃຫ້ຜູ້ອື່ນໄປເນາະ ໃຫ້ຜູ້ອື່ນໄປຖືຕໍ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໄດ້ແຫຼະ.
ເປັນຈັ່ງຊັ້ນບັດນີ້ກໍໄດ້ ເອົາ ມີແຕ່ເຊົາໄວໆ ຫາຍໄວໆຫັ້ນແຫຼ້ວເນາະ. ເຈັບເປັນເລື້ອຍ FC ກໍອຸກໃຈນຳເນາະ ແບບເປັນຫ່ວງນະ ໄປສະບາຍ.
ໄປຊິໄດ້ເຮືອນໄດ້ຊານນະ ມີແຕ່ແນວເຈັບໄດ້ເປັນບໍ່ໄດ້ເດ້ເນາະ. ຖ້າວ່າເຮືອນງາມກ່ອນໄດ້ເນາະ.
ຄືໃນເລື່ອງຂອງນ້ອງນີ້ ຮົ້ວກອກນີ້ເຮັດແລ້ວແຕ່ເຫິງ
ວານນີ້.
ແລ້ວມື້ວານນີ້.
ແລ້ວວານນີ້
ເອົາໄມ້ມາແຕ່ທາງໃດຊັ້ນເນາະ?
ລົງໄປຊື້ຢູ່ທົ່ງ.
ຊື້ບໍ່? ແລ້ວມື້ວານນີ້ ດີແລ້ວ ດີແລ້ວ ມັນຈັ່ງງົວຈັ່ງບໍ່ນັ້ນ ງົວຈັ່ງບໍ່ຊົນບໍ່ຫັກ ຄືວ່າຫັ້ນແຫຼະ.
ວາງເອົາແຫຼະເນາະ ທາງຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນທາງໃຫ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຜັກເຂົາອີກຢູ່ທາງໃນຫັ້ນ.
ນານຜັກຂຸດຍັງ
ຄືວ່າຂຸດນານແລ້ວແມ່ນບໍ່? ຢູ່ໃນເລີຍບໍ່?
ບໍ່
ຢູ່ນອກ ຍັງບໍ່ທັນເຮັດຊ້ຳ.
ແມ່ນ.
ກິນເຂົ້າຍັງຊັ້ນມື້ນີ້ລະ?
ຕົ້ມໝີ່ກິນ ນ້າສາວມາກໍຕົ້ມໝີ່ໃຫ້ກິນ.
ຕົ້ມໝີ່ກິນເນາະ.
ຕົ້ມໝີ່ກິນໄປກິນໄປເນາະ ຢູ່ຄົນດຽວຄືວ່າແນ່ແຫຼະ. ແຕ່ໜຶ້ງເຂົ້າໜຶ້ງນ້ຳຕອນເຊົ້າເດ້ ຢູ່ນຳເພິ່ນພຸ້ນ.
ໜຶ້ງເອງນີ້ລະ.
ໜຶ້ງເອງບໍ່ບັດນີ້?
ປາກໍຊິຄູ່ໄປແລ້ວເນາະ ອັນນີ້ກະ
ຄູ່ໄປແລ້ວ. ອັນຕະລາຍເນາະ ມີແຕ່ວ່າດີທີ່ວ່ານ້າບ່າວເພິ່ນມານອນເຝົ້າຂອງໃຫ້ເນາະ. ໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນມານອນນີ້ພໍແຮງ.
ແຕ່ວ່າເຈົ້ານະນອນຢູ່ພຸ້ນເນາະ ມື້ນັ້ນ ແຕ່ວ່າກາງຄືນນະ.
ໂອ້
ໄກ
ຂຶ້ນມາຂາຍເຮືອນ.
ມາໄຂ່ບໍ່?
ເຮືອນໃຜໃສລະ ຫຼັງທີ່ວ່າກໍ່ນະ?
ຫຼັງເຮືອນກໍ່ນະບໍ່?
ໂດຍ.
ເຮືອນພໍ່ເຖົ້າຂ້ອຍນັ້ນແຫຼະ ເຮືອນລະສອງຫຼັງ.
ອໍ ຢູ່ໃກ້ກັນເຮືອນເພິ່ນ ເຮືອນພໍ່ເຖົ້າ.
ແມ່ນ.
ເຮືອນເພິ່ນມີສອງຫຼັງເນາະ.
ໂອ້ มีแต่ว่าก็ดีใจนำมีแต่ว่าขอให้เฮือนซานนั้นเป็นแล้วไวๆเด้อน้องปลาเด้อเนาะ
โดย
ถือว่าเครื่องของนี่ก็หลายอย่างหลายแนวเลยเด้เอามานี่เนาะ
มีเสามีหยังแหละเนาะแต่ว่าค่าสร้างค่าหยังอีกแล้วบัดนี้เนาะแต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิแนวใดได้พี่น้องเอ้ย
อืม
ได้ยินคร่าวๆซุมพ่อเฒ่าเว้าว่าสิญ้อมื้ออื่นเช้า
ต้นละพันคือกัน อ้าวสิย่อแล้วบ่นี่
แม่น
เอ้า
ไอ้เตียงเด้บอกไอ้เตียงนะ
เห็นบ่าวเตียงเพิ่นมาวานไปหาพ่อเฒ่าอยู่
เออ
อ๋อ
ตื่นมารู้เมื่อก็เห็นตอนเพิ่นเมือ
อ๋อลงไปชี้เบิ่งได้บ่นี่จะลงไปได้บ่
ได้อยู่
บ่อยากไปเบิ่งหม้องอันที่ว่าจุดเสาสิตั้งอันนั้นอีกล่ะพาเว้าลงไปเบิ่งอยู่ว่า มันมีคือจังว่าจักแมตรคูณจักแมตรก่อย น้องฮู้บ่
บ่ นอน <laughs> รู้เมื่อมาก็เพิ่นเมือ
เออ บ่ได้ก็มื้อนี้นะที่ว่าดีขึ้นนี่เนาะว่านี่มีแต่นอนอย่างเดียวเลยว่านี่เนาะ
แม่นล่ะ
บ่ว่าบัดน้องเพิ่นเซาก็คือจังว่าปกติอยู่หั้นนะพี่น้องเนาะมันเป็นแบบว่าปุ๊บปั๊บเอาเดียวเนาะ
มุกขมุมอยู่
<laughs> หั้นน่ะ เออ
ไปทางไหน
ทางนี้ก็ได้อยากลงนี้
อ๋อเหล็กก็มีแต่เส้นอ๋อแต่เหล็ก
แค่ปูนั่นนี่แหละ
สวนก๊อกเพิ่นก็โอ้แปลนบ่ได้ดีนี่เนาะ
แล้ว
เออ โธ่พี่น้องเอ้ย แสดงว่าเตรียมโอ้สิย่อมื้ออื่นนี่อันนี้เนาะ
แม่น
โอ้
เด้ว่าเพิ่นขุดนั่น
ใช่ล่ะหม้อง
เพิ่นแทกอยู่หว่างนี้เลยละเบิ่ง
เพิ่นแทกไว้แล้วแม่นบ่
แม่นเพิ่นแทกแล้วหั้น แต่ก็บ่มั่นใจแล้วเพราะว่าวานนี้นอนหมดมื้อเลย
ใช่
นี่เด้ว่าเพิ่นขุด
อ๋อนี่บ่ เพิ่นขุดหมายไว้แล้วนี่เนาะ
หาที่ แม่นเพิ่นขุดหมายไว้แล้ว
ขุดหมายไว้ พุ่นบ่ฮอดพุ่นบ่
และหน้าทางพุ่นแหละ พุ่นแหละเนาะ
12เสาเนาะ ตัวนี้เนาะ ประมาณนี้นี่พอ
แม่น
นี่ได้เสานี่มานั่งมาอยู่โฮมก็ได้น้องเพิ่นอยู่โฮมก็ได้ นี่เนาะ พี่น้องเอ้ย ถือว่า กว้างเติบอยู่ได้เนาะ12เสาพี่น้องเอ้ย ยับเข้ามาอีกมือกล้องเฮาก็เนาะ
ได้อยู่ได้อยู่ งามเนาะคักอยู่เหมาะสมแล้วพี่น้องเอ้ยอยู่วังนี้นะ คักดี
ก็ยังดีแต่ว่าเลิศเพิ่นก็กว้างเติบได้เนาะเดินของน้าบ่าวเพิ่นก็ เฮือนนี่เป็นเฮือนของน้องปลาพี่น้องเอ้ยเนาะ โธ่แต่ว่าก็จักสิจั่งใดเรื่องเฮือนเรื่องชานบ่ฮู้นำพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เรื่องงบเรื่องช่างนี่ก็ยังบ่ฮู้นำแบบว่าทาง เพราะว่า เห็นแต่ทางสมทบเพิ่นทางบ่เตียงบ่หยังสั่งเครื่องหยังของมาให้เนาะแต่ว่าเรื่องมีครบเบิดบ่นี่เราก็บ่ฮู้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้แจ้งน้องปลาเนาะว่าเท่าใดว่า
แม่น
เพิ่นก็สิอาจจะมีเป็นตอนเป็นหยังไปหั้นแหละเป็นสเต็ปสเต็ปไปพี่น้องเอ้ยเนาะ งบในการแบบว่าตั้ง อยู่ทางบ้านเจ้านี่ก็เพิ่นจะสิเอาคือกันอยู่บ่เนาะตามที่ว่าเราเคยเฮ็ดมานี่ต้นละพันเนาะ
ผู้สิย่อเสานี่ นะ แถวนี้แหละลุงข้อยเอง
อ๋อแบบว่าเป็นอ๋อเพิ่นสิเฮ็ดเอง
เพิ่นเป็นช่างเลยพ่อเฒ่าก็เป็นช่าง
อ๋อคันแม่นว่า เรื่องค่าซุมค่าสร้างนี่ก็คันมันคือว่าเพิ่นเอาก็แบบช่วยกันนั่นแหละเนาะ ต่างช่วยกันพี่น้องเอ้ย คือว่าแบบ เพิ่นเฮ็ดให้ซี้หั้นนะ แต่คือญ้อเสานี่หรือว่า
เนาะ
เราสิจ้างบ่หรือว่าหากันบ่นี่ว่าจั่งใดเนาะ บ่รู้ตัวนี้เนาะ ก็เคยมีเดะแบบคือเรือนนั้น ยามเข้ามาพี่ก็ได้มันเหลื่อมตา แบบคือเรือนน้องต่ายเด้ว่าจิตเนาะเรือนน้องต่ายนี่ก็ อันนั้นน่ะคันคือว่าจ้างนี่แพงเดะ ก็สิต้นละพันคือกันแต่ว่า
หากัน
เราหาพี่หาน้องเด้ มาญ้อเสาช่วยแล้วก็เพิ่นแบบต่อไปเพิ่นก็เฮ็ดเอาเองเพิ่นบัดนี้หั้นนะ ก็คันเราเป็นช่างเองเราเฮ็ดเองก็มันก็ถือว่าแบบ อัน ลดค่าใช้จ่ายเนาะแบบว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นนำซี้นะพี่น้องเอ้ย ได้บ่จิต
โอเคละ
โอเคแล้วบ่
และน้องก็พักผ่อนเนาะ
<laughs> แต่ละมื้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
แต่ว่า จะเจ็บเนาะหายจะไข้เรื่อยเด้อเนาะเป็นห่วง
อืม
FC ก็ได้
อืม
คิดนำแน่แหละเบิดทุกผู้ทุกคนทั้งทีมงานเนาะ
<laughs> อันนี้ก็แม่นบ่เดินทางนี้ก็แม่นบ่เดิน
บ่ค่านี่
อือ อ๋อแต่ค่านี่เป็นหลักแหลนไปเลย
แม่น
เออ แต่ว่ามีแต่ว่าติดตามนำกันไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยเนาะเรื่องเรือนเรื่องชานน้องปลาก็ขาดเดือหยังก็ ทางเพิ่นก็คือสิแจ้งอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย แต่ที่จริงแล้วตอนนี้ก็มีเป็นบางอย่างนำแหน่แล้วเนาะ มีแต่ว่าให้ทางน้องเพิ่นได้เรือนไวๆเนาะแล้วเรือนไวๆพอได้อยู่ได้เซาพี่น้องเอ้ย ใครแน่บัดนี้เราอยู่แล้วก็มันก็ปลอดภัยกว่ากันซี้นะ ไปซั้นเนาะ <laughs> บ่จิตทางบ่แสนก็สิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนได้พี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับมามื้อนี้ก็มาเยี่ยมมายามทางน้องปลาเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
เห็นให้เมื่อวานนี่เนาะ
อ่าก็ถือว่าเราดีใจนำน้องเพิ่นแท้มื้อนี้เนาะ
เป็นอยู่แล้วมาเบิ่งอาการ <coughs> เบิ่งอาการเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย
โดย อ่ะหมูเพิ่นบ่มีหมูหยอดก็สิเอาเงินนี่แหละให้น้องเพิ่นพอได้ซื้อน้ำซื้อในได้ล่ะ
โดยขอบใจ
ยอดอีกเนาะ
เอาไว้ซื้อหมูมาหยอดอีกเด้อ
ยังสิหยอดอีกอยู่
<laughs>
เงินนั่นน่ะที่ว่าหมูแตกก็เก็บไว้บ่พอซื้อบ่
เงินนั้นอันเงิน
ถ้าหยอดต่อเบิดแล้วบ่
อันนั้นไปเฮ็ดหยังใช้ล่ะ
เก็บไว้อยู่
ยังเก็บไว้อยู่เนาะนึกว่า
ก็เก็บไว้หยอด
จ่ายอันค่ายาเบิดแล้วเบิดเท่าใดซะวานนี้
อันน่ะเขาทางบ่าวจันทร์เพิ่นจ่ายให้
อ๋อ เพิ่นพาไปคลินิกนี่เนาะ สุขศาลาบ้านเฮาเอิ้นพี่น้องเอ้ยเนาะ เอา โอเคเด้อบ่จิตเด้อเนาะ ขอบคุณขอบใจหลายๆเนาะที่จับกล้องให้พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางบ่แสนก็สิได้ขอตัวลำลาพี่น้องไปก่อน เอา เซาไวๆเด้อน้องปลาเด้อ อีหล่าเด้อเนาะ
โดย สบายด
โดย
ี
โดย <laughs> พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่แหละ โต เป็นเหล็กเนาะ เหล็กบล็อก แร่ทราย เสา พี่น้องเอ้ย มีครบหมดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิเป็นเหล็กเป็นบล็อก เรื่องค่าซุมค่าสร้างนี่ก็ยังบ่ฮู้พี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าสิจั่งใดกะ เฮาก็มีแต่ว่ามาถ่ายมาอัปเดตถามไถ่ทางน้องเพิ่นเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องเด้อเนาะ สำหรับมื้อนี้ทางบ่แสนสิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้แล้วเนาะ พบพ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ย ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะ จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังแฮงใจเนาะ เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปบ่แสน แล้วก็ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ ที่ว่าเข้ามาเบิ่งมาชมแล้วบ่กดข้ามโฆษณาบ่แสนไป ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คน ให้อยู่ดีมีแฮงตลอดปีและตลอดไป เบิดสู่ผู้สู่คนเด้อเนาะ สำหรับวันนี้ขอลำลาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดีพี่น้องเอ้ย